สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับหมาอวกาศ วันนี้จะมาเล่น perk เสาขาวครับ เอามา สี่ ตัวเลย ต้องบอกเลยว่าเสาขาวกับกิจกรรม เก้า ปีเนี่ยโกงมากฮะทุกคน คือว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราจับเซอร์โยนเข้าเสาอะเราไม่สามารถเลือกเสาได้เนาะ แต่ปีนี้อัปเดตมาสามารถเลือกเสาได้แล้วทุกคน ปกติเวลาเล่นเซอร์เนี่ยก็เจอเสาขาวแทบทุกตาแล้ว แต่มาโหมด เก้า ปีไม่พกมาไม่ได้ฮะ ต้องมีติดตัวเลย นี่เลยฮะ อันแรก perk ถ่วงเกมเบอร์หนึ่งเลย ตะขอระเบิด แล้วก็ถ่วงเกมอีกตัวของขวัญแห่งความเจ็บปวด หลังจากที่ลงมาจากตะขอขาวเขาก็จะฮิวช้าแล้วก็เลือดออกเยอะเนาะเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที แถมยังต้องปั่นช้าแล้วก็ฮิวช้าด้วย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดทั้งเกมเลย หรือจนกว่าจะเจ็บอีกครั้ง ส่วนตะขอขาวอันที่สาม อันนี้เอามามองคนครับ หลังจากที่ลงมาจากตะขอขาวเราจะเห็นออร่าเซอร์ทุกคนเป็นเวลา เจ็ด วินาที และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเอาเซอร์ไปแขวนตะขอขาว หลอดเลือดของเสาจะลดไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าเราต้องอยู่ห่างออกจากตะขอ ยี่สิบสี่ เมตร ส่วนตัวผมว่าก็เหมาะกับเอเลี่ยนเหมือนกันฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แขวนเสร็จเราก็มุดรูเลย ตอนแรกว่าจะเอาเสกตะขอขาวมาด้วย แต่เอเลี่ยนเขามี add-on มองเครื่องพอดีครับ ก็เลยไม่ได้เอามา ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นไฟไหนอยู่ใกล้ป้อมของเราในระยะ สิบหก เมตร เครื่องนั้นจะมีออร่าความเข้มของการซ่อมครับ พกตัวนี้มามุดรูไม่มั่วแน่นอนครับ เห็นออร่าเข้มตรงไหนก็มุดไปเลยเนาะ ส่วน add-on อีกตัว ถ้าเกิดว่าเซอร์คนไหนวางป้อมปืนไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาคนนั้นจะติดสถานะเหนื่อยเป็นเวลา สามสิบ วินาทีครับ โอเค ที่พกมาก็ประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกัน ไปครับ ได้เป็นด่าน Raccoon City ฮะ มานอนอะไรใกล้เครื่องซักผ้า เหมือนหมาที่บ้านเลยทุกคน <laughs> พื้นมันเย็นหรือเปล่าเนาะแถวนั้น อันนี้เราได้ปิดเสียงหัวใจนะ เป็นการ์ดปิดเสียงหัวใจฮะ แต่เหมือนเซอร์ก็จะวิ่งเช่นกัน เขาจะไม่มีรอยเท้า วิ่งไปไหนแล้วทีนี้ ก็มีตุบๆเมื่อกี้ อยู่ไหม อยู่ฮะหนึ่งท่าน แต่ยังไม่เริ่มปั่น เครื่องนู้นออกแดงๆแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห อยู่แน่นอนฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห อันนี้ต่อให้ปะเนี่ย เขาไปไกลเลยฮะ โอ้ จะเจอเซอร์กี่โมง เมื่อกี้ตรงกลางเนาะ ผมดำๆ เอ้ย ตกใจหมด เป็นหนุ่มผมยาวแทนฮะ วิ่งมาเสิร์ฟเลย พับเลยไหม โอ้โห อ้าว ตายแล้ว เขาฉีกฮะ วิ่งขึ้นข้างบนชัวร์ นานเลยทีนี้ เต็มเต็ม ไอ้ภาพเมื่อกี้ผมว่าทันนะ ปกติยัดแบบเมื่อกี้โดนทุกเม็ดนะฮะ ไม่โดนได้ไง เรียบร้อยเนาะ เคลี้ยงทุกคน อ้าว อ๋อ เราจะไม่เก็บคัมภีร์ ตายฮะ แบบนี้ พลาดเลย ไอ้ตัวนู้นมันมีไม้ เดินไปไม่ถึง ออกไปฮะ ไม้นี้จัดว่าเซฟเลยทุกคน ไป เหมือนเดิม ตรงไหนเข้มๆ อ้าว ที่ไหนแล้วทีนี้ อ้าว จบเลยฮะ หนึ่งแขวน สองเครื่อง
Uh-oh.
เราวิ่งเล่นนานไปเนาะ balance ไหมลูก มีเนาะ โดดไหม ไม่โดด เอาเรื่องฮะ รอบนี้โดดไหมลูก อย่างเนาะ ดูเหมือนจะดิจิตอล <laughs> งั้นก็ตีธรรมดาไปทุกคน นี่ เราต้องเก็บคัมภีร์ก่อน มา เสาขาว เฮ้ย เอ้า เพียงไม่ได้เหรอ สงสัยไกลไปฮะ แล้วตรงไหนขาวบ้างล่ะเนี่ย อ๋อ นู่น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  เอ้ย แต่ตรงนู้นไกลจัดเลยนะ ผมว่าไกลกว่าข้างบนอีก มีร่องรอยอารยธรรมฮะ บ่งบอกว่าต้องมีคนอยู่ สวัสดีครับ เป็นน้องเนียฮะ หนึ่งแผล เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เพื่อนมาช่วยพอดีทุกคน เสาขาวทำงาน ไม่ต้องชงต้องเชิงเลย อ่านออร่าเอา เดินก่อนฮะ คัมภีร์หมด โอเค ปึ๊บ มา เมื่อกี้มีเสียงคนเจ็บนะ ตอนอุ้มเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนแผลแตกฮะ นี่ไง นี่ไง มีเสียงแล้ว เรียบร้อยฮะ แบบนี้ เฟสสอง เอาเรือ มีจ่ายยากก็ไม่บอก พับเลยลูก ถูกต้องฮะ พังไปเลยไม้ จบเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน้องมี balance ฮะ แต่เหมือนเขากะโอนสักรอบหนึ่งก่อนเนาะ นู่นนู่นนู่นเอาเสาขาวทุกคน ลงมาเขาจะได้ฮิวช้าด้วย ไปต่อฮะ ไม่ต้องดูแล้วอันไหนเข้ม ไอ้นี่เพิ่งระเบิด เป็นใครเอ่ย เยนิเฟอร์ฮะ โดดไหม เอา พลาดไป ตรงนี้มีเสกไม้ไว้ด้วย ไม่สนใจฮะ <laughs> เรามีหางฮะ เอเลี่ยนหางเขาดุมาก โอ้โห ยังมีไม้อยู่ อุ้ย เป็นสองไม้เลยฮะ เอาเรื่อง นี่ถ้าเป็นตัวเดินตีนี่แอบเหวออยู่นะทุกคน มันสตันเราได้นะไอ้ไม้เนี้ย อ่ะ อยู่ใกล้ๆ เคลื่องไป ถูกต้องฮะ ใช้คุ้มเลยทุกคนเสาขาวรอบนี้ ไป ไปดูเครื่องเข้มๆกัน เหมือนไม่มีเลยเข้มๆ ยังไม่เริ่มปั่นกันเลยเหรอลูก เหมือนเพิ่งหงเพิ่งฮิวกันฮะ สวย เรียบร้อยฮะ เคว้งไปทุกคน เอาอันบนอันบน อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ไกลเกินไปฮะ มันเคว้งอันบนไม่ได้ เออ ไม่เหมือนแผนที่แล้วเนาะ เคว้งลงห้องวี แต่ผมว่าชอบเลือกเสามากกว่าทุกคน ไม่ต้องเคว้งข้างบนข้างล่างหรอก เลือกเสาได้ก็โกงแล้วฮะ อ้าว แล้วตุบๆตรงไหนเมื่อกี้ สงสัยอยู่ข้างบนฮะ นู่นทุกคน เครื่องแดงๆ เครื่องแดงๆเข้มๆ จ๊ะเอ๋ สะดุ้งเลยดิ หนึ่งแผลเนาะ น้องเซเบอร์ถ้าจำไม่ผิดก็เฟสสุดท้ายแล้ว โอ้โห ปืนไฟตลอดทางเลย เรามี balance ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ้าว เหมือนไม่ balance เลยอะ ติดหมดกำลังหรือเปล่าฮะ ดีไม่ดีเพิ่งวางปืนไฟ เอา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  เราต้องอยู่เฉยด้วยนะทุกคน เฮ้ย อุ้ยฟุกเจอเฉย เฟสสุดท้ายเนาะ ฮะ <laughs> สแตนตู้หรือเปล่าเนี่ย แต่เขามีกระโดดตู้เยี่ยมนะ เรียบร้อยฮะ เกือบโดนสตันแล้วทุกคน เขาวืดไปนิดนึง <laughs> โอเค อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผมนึกว่าเนี่ยเฟสสุดท้ายแล้วฮะ แปลว่าเมื่อกี้แลกเฟสแน่เลยฮะ แล้วคนแรกเฟสก็ไม่มีขีดขึ้นด้วยไง สวัสดีครับ อันนี้แขวนไปครั้งเดียว สวยครับ ปลายหางเลยทุกคน โดนได้ไงก่อน หมด หมด ไม้หมด เพื่อนเล่นหมดแล้ว อ้าว ยังมีอยู่ เรียบร้อยฮะ สาวขาวอ่ะ โอเค เคลื่องไป เหมือนไม่ปั่นกันแล้วนะ เครื่องไม่ค่อยแดงฮะ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ น่าจะเป็นหนุ่มผมยาวทุกคน ไปเอาแผลฟรีดีกว่า เอาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ปะ โอ้โห คานช้า ออกจากรูใกล้เสา ใกล้ตรงไหนเนี่ย อยู่ตั้งข้างบน จ๊ะเอ๋ สวยครับ จังหวะนี้ใครก็ได้ ไม้ไปแล้วด้วยนะ บาลานซ์ ไม่มี <laughs> จบทุกคน เพี้ยงไป เฮ้ย เสียงใครร้อง เอ้า สงสัยบั๊กเสียงฮะ นึกว่าเขามาพันแผลใกล้ๆ ไม่มีเครื่องไหนเข้มๆเลย เฮ้ย เออ ไม่มีเสียงเนาะเราอะ มือถือหรือเปล่า มือถือหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ปะ สเต็ปเดิม เดี๋ยวรอตรงกลางฮะ หลุมชอบเกิดตรงกลาง เอา ของจริงทุกคน ดวงเป็นของเรา นี่ง่ายเลย โซนแบบนี้ง่ายเลยฮะ เราแค่เดินขึ้นลง เอ้ย เห็นแล้ว จบเนาะ โอ้เดินไกลเลยดิ น่องแตกเลยทีนี้ ใกล้ความเป็นจริงแล้วฮะ พับเลยเนาะ เรียบร้อย ตึงแผลไปก่อน ตามติดฮะ อย่าหลง อย่าหลง และยืนขึ้นเลยไง โดดไหม ไม่เอาฮะ แต่ยากคมๆ มีหรือเปล่าไม่รู้ ปะ หนึ่งกระบวนท่าฮะ โอ้โห มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ จัตุรัสพินาศฮะ โล่งๆเลย งานนี้สบายเข้าทางเรา ไม้น้อยและโล่ง ปึ๊บ มีตุบๆเลยฮะ เสียงคนเปิดกล่อง เป็นเจคเนาะ มีสปิน หนึ่งแผลไปก่อน เข้าบ้านไหม ต้องพับเลยจังหวะนี้ ถูกต้องฮะ จัดว่าเด็ดไม้นี้ทุกคน อ้าว ออกมาจริงอีก นึกว่าจะมองเรา อุ้ย ติดแง่งนิดนึง โอเค ได้อยู่ดีฮะ คัมภีร์คูลดาว ไกลเลย บึ้ม เต็มแม็กไว้ก่อนทุกคน ตรงนู้นเนาะ เข้มๆ มันเข้มหรือจางก่อน มันเหมือนจางมากกว่าทุกคน เป็นใครเอ่ย แอบก็ไม่พ้นนะ มีตุบๆ เต็มเต็ม ไม้ไปแล้วดิ เอ้ย ดิจิตอลก็ไม่บอก แหม ดีฮะ เราไม่ใช้หางจิ้ม ไม่งั้นไม่โดน โดดไหมนี้ โดดจริงว่ะ นึกว่าจะไม่โดด อุ้ย มีโดดเยี่ยมด้วย อ่า เรียบร้อยฮะ เกมไม่ต้องอ่าน อ่านออร่าเอา เมื่อกี้มีคนนะ แวบๆ อยู่ไม้ข้างหน้าฮะ เออ ใจเย็น ใจเย็น รีบไปตรงไม้เชียว โอ้โห เสาขาวไกลฮะ แต่ไม่เป็นไร เครื่องไป สวย นี่ไง นี่ไง สแตนบาย ต้องมีสปิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า พี่จีนต้องพกมาฮะ ไม่พับด้วย หนึ่งแผลไปเนาะ เอ้ย ตรงนั้นเพื่อนโดนแขวนนะ โอเค ออกซ้ายฮะ เฮ้ย แผลฟรี ของฟรีฮะทุกคน ถูกต้อง เอานี่เลยเผื่อมีแทงหลัง หนุ่มผมยาว ไม้ไปแล้ว เพื่อนเล่นไปแล้วอันเนี้ย ไม่โดดด้วย ขอบคุณครับ โอ้ย เสียงดัง เสียงดัง รีบแขวนทุกคน นู่น เครื่องไป บึ้ม อันนี้ใคร เจ๊กเนาะ ไม่เจ็บ เฟสสองแน่นอนฮะ หนึ่งแผลไปก่อน พับไหม ยัง เอาเรื่อง ดิจิตอลไปทีนึง โอ้โห แล้วครูดาวห่างไวเหมือนกันนะเนี่ย ไปฮะ เสาเดิม เครื่องไป ฮิวไหมเอ่ย ไม่ได้ฮิวฮะ นึกว่าเครื่องติดแล้วจะอยู่ฮิว เงียบเลยเนี่ย นี่ไง มีตุบๆ โอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย อ๋อ มีบูนเนาะ สงสัยบูนฮิวฮะ อ้าว เรียบร้อย เชิงไม่ต้องฮะ อ่านออร่าเอา เสาขาวพอดี ไปดูบ้านใหญ่กันฮะ เมื่อกี้เขาวิ่งไปบ้านใหญ่กัน ไม่ใช่ทุกคน อย่าบอกนะมาลุมฮิว นี่ไง นี่ไง โอ้โห สามคนเลยทุกคน แต่เราต้องเลือกเจ๊ก <laughs> เราจะตัดเจ๊กออกฮะ จะได้เล่นง่ายๆ แทงหลัง ไม่มี ขอบคุณครับ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ มาเก็บแต้มกันดีกว่า ชิลแล้ว อุ๊ย อะไรอะ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน เอามั่วเลยลืมเลย ว่าต้องไปรูไหน จะมารูริมฮะ นี่ไง อยู่จริงไง มีรอยแบบนี้เจ็บไหมเนี่ย เหมือนไม่มีเลือด โอเค เป็นน้องรีเบคก้าฮะ ไม้ไปแล้ว อ้าว หนึ่งแผลเนาะ ถูกต้องฮะ น้องยังไม่แขวนถ้าจำไม่ผิด เอาเสาขาวกับน้องหน่อย ไม้ข้างหน้าก็ไปแล้วเช่นกัน ครับไหม ขอบคุณครับ <laughs> ไปเสาใกล้ๆเลย เก็บแต้มฮะ บึ้ม เต็มแม็กไว้ก่อนทุกคน
And that's just for you.
อันนี้ โอเค ได้เปอร์เซ็นต์เดินไว ได้แต้มด้วยประเด็น จะเอ๋ ไม่ฮิวอ่ะ อ๋อ ตายยากคมๆ ไปต่อที่บ้านเล็กฮะ ไม้ยังไม่เล่นซะด้วย เอ้า เอาจบเลย อันนี้เฟสสุดท้ายเนาะ เมื่อกี้ถ้าโดดน่าจะทันนะทุกคน สงสัยคิดเยอะไปหน่อยฮะ คนนี้ดิจิตอลด้วย ป่ะ นู่นเลย ไอ้เครื่องยังไม่ปั่นยังเข้มกว่าอีกฮะ ไอ้แบบนี้เรียกว่าจางมากกว่า ผมนี่ยืนขึ้นเลย หนึ่งแผลไปเนาะ มีเสกไม้ด้วย อึ๊บ แหม โอ้โห ผมเจออย่างนี้บ่อยมากเลยเนี่ย ไอ้ล็อกขอบหน้าต่างเนี่ย โอเค ได้อยู่ดีฮะ เอ้า เหมือนเดิม สเต็ปเดิมทุกคน วัดดวงกันไป เคว้งไปฮะ ปล่อยมือเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราไปรอหน้าหลุมเลย อันนี้เขาไม่ได้เซตหลุมมานะ แต่ส่วนใหญ่หลุมบ้านใหญ่เกิดตรงนี้ฮะ จบ <laughs> แหม นึกว่าจะเปิดให้ สงสัยไปเปิดบ้านเล็กแล้วฮะ เออ มีเสียง มีเสียง โอ้โห ดวงเป็นของเราฮะ สบายเลย ประตูก็ใกล้กัน นี่ มองแค่นี้เอง อ่า เห็นไฟแดงก็วิ่งไปเลยเนาะ สบายฮะ โซนตรงกลาง นี่ มองใกล้ๆ
A few moments later.
เออ มาแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย สามไฟ เอ้า เออ ไม่ทันเฉยเลย อันนี้ยืนตรงกลางนะเนี่ย พลาดเลยฮะ เราอุตส่าห์เจอหลุมก่อน โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เล่นกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ